活力セットはお近くの滝湯谷で。活力セットはお近くの滝湯谷で。
โอ้โหแม่งกูพูดไปตั้งหลายคำกูลืมเปิดไมค์ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับผมดาราแทนนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อเกมมาแล้ว ถ้าสงสัยว่าทำไมเปิดไลฟ์ป่านนี้เพราะว่านอนนะครับเกมไม่ค่อยมีอะไรน่าดึงดูดอะไม่นอน ผมต้องรีบเปิดกาชาแล้วก็รีบไปละ ไม่ได้ไปนอนต่อนะ ไปเล่นเกมสาวม้า ช่วงนี้ผมโคตรติดเกมสาวม้าเกมมันดีเกินนะทุกคน ผมอยากมา stream ให้เล่นเล่นให้ดูมากแต่ผมเล่นกาก <laughs> นะเปิด iPad ก่อน โอเค เสร็จเรียบร้อยละ ไม่ทำไมมันอ่านแชทไม่ได้วะ กาชายูซุฮะ วันนี้ผมไม่มีงบมาเปิดนะทุกคน ขี้เกียจเติมอ่ะแม่งเปลืองตังค์ เราจะเติมไปทำไมเมื่อเราเติมไปแล้วเกลือจริงไหม เออ วันนี้ผมเปิดที่นี่แหละ โอเค ยังไม่มีอะไรมาเยอะเพราะว่าเพิ่งเปิด อ่ะ โอเคเราไปเทกันเถอะทุกคน ประจำตัวผมไม่น่าเปิด ต้องบอกประจำตัวผมไม่ค่อยเปิดดีกว่า อืม
びっくり仰天。
ไปเรียนโจมตีอ๋อ
なめないでください。はっ、退色注意報。やっ、退屈もいいとこです。クラクラするよ。
เล่นง่ายดีนะเอาจริง ไม่มีอะไรเลย
触らせません。
ยูซูฮะไม่มีอะไรเลย
魂がうずうずしてる。いたずらタイム。私の番なのです。裾が汚れます。おっと。はっ。さあ、やっ。やっ、ちょっとしたサプライズ。ファエトーン様のために。
โอ้โหยูซูฮะไม่มีอะไรเลยทุกคน แย่ละ
お気の毒様。どうかもち。うわ。ドレスが汚れると言ってるのです。ほえーっと。
อื้อหือ แรงจัด วันนี้เขาเปิด ถ้าเกิดปัญหาอุบิเหตุอะไรขึ้นผมไม่น่าเติม แต่ว่ามันใกล้อ่ะมันใกล้กับมันใกล้การันตีมากอะถ้าหลุดอ่ะ แต่อย่าหลุดเลยขอร้องอย่าหลุดขนาดจูฟูกับยี่เฉวยไม่หลุดเลยเออ มันหลุดเลยกับยูซุฮะงง สะสม สม7 โล โอเค บึมดึมดึมดึมเฮ้ยมันมีบองบูใหม่ นี่ไง บองบูโคตรน่ารัก เสียงลงด้วยน่ารักกับเสียงลง อ่ะ10 โลละ เกมบ้านนี่ไม่เคยออกก่อน เออเกมบ้านนี่ไม่เคยออกก่อน ออกก่อนเนี่ยแปลก อืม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  ในสามอะ มาแปลกว่าทำไมได้แต่บิลลี่อะ ตืดตืดตืด บิลลี่หกละ ก็หกนานแล้วนี่หว่า อ้าว แม่งกระดาษ ที่เป็น A แรกนี้เลย ไปนี่มาละ จะได้หน้าตู้หรือเปล่านี่คือไม่รู้ คลิปเลย
技術のことならお役に立てると思うよ。
เห็นนะ ถ้ามันไม่หลุดไม่ใช่ผมเอาจริง ผมไม่มีงบเปิดนะบอกไว้ก่อนรอบนี้ผมไม่เติมเปลืองตังค์ เรานี่แล้วไง โอ้โหแล้วเกสผมหกไปแล้วด้วยนะ เราเชยชาไปแล้วไงเออ ดูเลยเกมเนอะ แต่เดี๋ยวมันก็ใกล้แล้วมันใกล้การันตีอ่ะ อืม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  ตุ้ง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  เกมไม่ใจดีออกก่อนให้ด้วยโอ้น่าเศร้าจัง ผมสาวยังมีคนเล่นเกมนี้อยู่เหรอ เราคนประท้วงกาชานะ เลด เลดกาขนาดนะ งง ทำไมเราทำไมต้องเล่นเกมกาชาเลดกากๆไงด้วยวะ ถามหน่อยทุกคน สงสัย มันเอาลึกสดใจทุกตู้เลยนะ เออ ทำได้ดีถือว่าทำได้ดี พ่อมึงเห็นไหมทุกคนดูผมเปิดจนแม่งตันอะ เอ็งบ้าเปล่าวะเอา เอ็งบ้าหรือเปล่า นี่ผมไม่ได้รวย กูแค่เกลือ ทำได้ดีทำได้ดี แม่งแต่แม่งเหมือนมันเหมือนตู้ฮิวโก้อะแต่ตู้ฮิวโก้ผมไม่ได้ไลท์ เชียร์แม่งฮาวะ จะหมดกี่โมงวะนะ แม่งเป็นพันอะ เออ ช่างแม่งดีวะเยอะเกินคุณดูดิ เกลือเกินอะไรวะ จนเพชรหมดพี่แกก็ไม่ให้จริงๆเนี่ยนะ อะไรมันจะใจจืดใจดำได้ขนาดนี้วะนะ เกม เอาสุดเอาสุดจริงๆ เออโอเคทีละโลไปเลยเพราะมันถึงละ เกมโคตรกระจอก เลท เลทกะให้เติม เกมมันไม่มีรายได้หรอวะ ผมว่าเกมมันไม่มีรายได้เว้ย มันเลยต้องมารีดไถคนเล่นอย่างเงี้ย อารมณ์แบบ กูไม่มีรายได้นะฉะนั้น เติม เติมคืนกูด้วยอะไรเงี้ย เออ เติมให้ในแบบเท่ากับที่กูพัฒนาให้มึงด้วยผมว่าผู้พัฒนาน่าจะคิดอย่างเงี้ย ดูดิ อันนี้78ละ โอเค เอ้ยเอ้ยเนี่ย78ไม่ไม่ดิอันนี้79มาละ
工事の工芸品ならぜひ危機開会。
เออ โอ้ แม่งเหลือให้กูดูตังค์หน้า1โล โอ้เกมสุดยอดเลย
お前さんの運勢は、
ทำได้ดีทำได้ดีเกมทำได้ดี
ああ、悪くない。
นะทุกคน
どこ行く？
เกมผมคือแบบ
今日学校ないんだ。
ผมไม่อยากพูดอะไรแล้วอะ
なになに、怖い話でもしてくれるの？
มันหนักอะ เออมันหนักแล้วก็เปลืองตังค์เว้ย ทำไมเราต้องเติมเป็นพันๆเพื่อโอ้ skin น่ารักทำไมเราต้องเติมเป็นหมื่นๆเพื่อตัวละครตัวหนึ่งทุก patch ด้วยวะจริงไหม เออ เกมมันไม่ได้รักเราเว้ยทุกคนเซเลต มันแบบ มันหนักกับคนเล่นมากอะ เออ อันนี้พูดจริงๆนะ เกมมันจะเอาอะไรกับคนเล่นไม่รู้ เฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคนเดี๋ยว ผมลืมใส่ ผมลืมใส่ donate ในคอมเมนต์ถึงไม่มีใคร donate ก็คือน่าเศร้า อืมอืมอืม โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผม set stream ก่อน โอเคแพ็คหนึ่ง เออ โอเคถูกต้ม refresh โอเค ตึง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  ตรงนั้นทุกคน โอเค ไปมา
お前さんの運勢は。
戦場と台所、
นี่อะไร
どっちにお呼びだ？
อ๋อฝ่ายเดียวกันจะอยู่ใกล้กัน เกมมันจัดระบบตัวละครใหม่โอเค โอ้ย
どこ行く？今日学校ないんだ。
อืมฮึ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 ม ผมใช้ W Engine ของใครดีนะ ของ เอาลูซี่แล้วกันเอาของลูซี่มาใช้ เอาของลูซี่ work สุดละ โอเค ที่เปิดลูซี่มาเพื่อการนี้หรือเปล่าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคน่าจะอัพตันได้เลย อืม ฝากของไว้กับใครวะ ชิบหายละรู้แค่ว่าเซตรู้แค่ว่าเป็นเซตพลังงาน ไม่มี ไม่มีคนได้ฟังหรอวะเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวทุกคนผมหาไม่เจอจริง โคลินปะวะ เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวน่าจะเอะใจได้ <coughs> เออน่าจะโคลินจริง โคลินโคลินโคลินนะ พวกโคลินไม่ได้ใส่เซตนี้โอ้ทุกคนคิดเอาเกมมันไม่สำคัญจนผมลืมอ่ะ เออ จนผมลืมว่าผมใส่อะไรให้ใคร นี่ไงเห็นนะ อันนี้ต้องเป็นอโนมารวยแต่ยังไม่มี โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเลือกทีหลัง ไม่มีสักอย่างเลยเวนอะไรเนี่ย โอเคที่เหลืออัพสัก6พอ ไม่ได้ใช้ ATK ไม่ถึง
なになに、怖い話でもしてくれるの？
ร้านวิดีโอ Six Street
早朝の空気はゆったりとした音楽のようです。いつまでも味わいがつきません。
อันนี้ก็ตั้งเป็นการควบคุมอโนมาลวย โอเค คิปเปอร์ มีได้ชำนาญอโนมาลีมาด้วยเอาวะ
お前さんの運勢は。
なになに、怖い話でもしてくれるの？
การควบคุมอโนมาลวย ทำไมโดเนทสตรีมแล้วผมไม่เด้งวะนะเดี๋ยว ทิปมี โอเคเด้งละ อ๋อฮะนี่มีฟื้นฟูพลังงาน ATK ไม่ถึงเว้ย เออผมก็ทำใจไว้อยู่แล้วล่ะ ให้เปิดประจำตัว ATK ไม่เห็นว่ามันขายสุด ไอ้ที่ขายสุดไม่พอแม่งลึกสุดด้วย เกม แม่งงงชิบหายเลย
一つ占ってやろうか。
น้องบ๊อบขึ้นหรือบ๊อบลงวะ
どこ
お前さんの運勢は、ああ、
เนี่ยงงเหมือนกัน
悪くない。
เล่นทีมไหนดี
なになに、怖い話でもしてくれるの？
อายุโซฮาไปเล่นทีมไหนดี เจนเหรอ ไม่มีบิเดี๋ยว ยูโซฮามาเมียบิ เมียบิอยู่บน
邪悪無本。月城対応に当たります。
โอเค เนี่ย อืม
ちょっとしたサプライズ。
โอเคบ๊อบลง
頭冷やそう。泣かないでね。
終わりだ。
うん。お疲れ様です。
この機を逃さず。えっとさえっちれはっはっはっやっ受けて立つ。えっしょたやっはっや時間の無駄です。
頭冷やそう。
承知した。やっ刀はもう鞘だ。悪
อะไรวะ
直斬。
มันมีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยเหรอ
触ります。物理仰天。お気の毒様。どうかもち。
受けて立つ。はっはっ
頭冷や。
ไม่ค่อยเห็นผลนะผมพี่ไปเองวะ หรือผมง่วงจนแบบไม่สามารถสังเกตตัวละครชัดๆได้วะ
ちょっとしたサプライズ。
かわせやっ
อะไรเนี่ย
受けて立つ。容赦はしない。
どう？
明鏡止水我が心。やっはっ。
時間の無駄です。
ปาบ ปาบปาบ แป๊บ โอเค โอเค บอสมันตีไม่สนใจโลกเลยนี่หว่า
びっくり仰天。
この機を逃さん。悪、直、斬。
頭冷やそう。
ส่วนกู
と、やっ、はっ、終わりだ。
お気の毒様、どうかもち。
受けてた。やっ、せい。破竹のごとし。刀はもう鞘で。
幸福を。
ความเก่งผมเห็นไม่ค่อยชัดแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวว่ามันมีทีมที่ชัดเจนกว่านี้วะ
ちょっとしたサプライ
この機を逃さん。
ズ。
公務執行です。わかった。と。容赦はしない。た、や、ちれ、や、せい、うん。はっ。刀はもう
時間の無駄です。いたずらタイム。
や、ちれ、や、
頭冷やそう。
さ、や、せい。破竹のごとし。と、はっ。やな、私がやる。はっ、や、
頭冷やそう。
はっ、や、はっ。勝利を上となし、騒乱はこれに次ぐ。承知した。
ちょっとしたサプライズ。
や、や、終わりだ。
บอสมันล็อกจังอะรำคาญอะ ถ้าผมต้องสู้มันอีกรอบหนึ่งจริงๆนะ โคตรล็อกเลยบอสหา อีกสักแป๊บผมจะปิด stream ละ จะไปเล่นเกมสอบมา เกมมันดีมากทุกคนอย่าลืมเล่นนะครับ
びっくり仰天。
や、ちれ、せい。
どう？
この機を逃さん。やっ、刀はもう鞘に。はっはっ。うん。えい。はっ。はっ。はっ。やっ。へっ。しょ。はっ。へっ。さ。へっ。
時間の無駄です。
はっ。やっ。耐えてみせろ。
いたずらタイム。
はっ。悪、直、斬。せい。
あざの日よけ。
やっ。
โอ้
へっ。へっ。受けて立つ。やっ。さ。やっ。さ。へっ。へっ。はっ。破竹のごとし。
ตัวกัน อืม โอเคขาดอีกช่องเดียว ไอ้ยผมอัพจากอันนี้12เลยดีกว่า
どこ行く？今日学校ないんだ。
เดี๋ยวผมดู W Engine สักแป๊บนึงนะ จะดูความน่าสมเพชของมัน คุณดูเลย
一つ占ってや。
どこ行く？今日学校ないんだ。
พาสซีฟสิ อืม ต้องมี ATK ถึง3,000ถึงจะได้ครบ ซึ่งไม่ครบ แล้วควบคุม Anomaly ต้องเยอะเลยนะ ยังไงก็ไม่ถึงคุณ ถ้าไม่เอา W Engine ถ้าไม่เติมเปิด W Engine ยังไงก็ไม่ถึง แต่ก็นะช่างมัน เออนี่เมื่อเกมบังคับให้เราเติมเราก็ต้องประท้วง <laughs> เออทำไมเราต้องตามเกมตลอดเวลาเว้ยจริงไหม
どこ行く？今日学校ないんだ。
一つ占ってやろうか。
戦場と台所、どっちにお呼びだ？
อืม
銃が2丁なら弾も2倍当たるんだぜ。
โอเคครับทุกคน สดเสลด รอบนี้สั้นมากเพราะว่าอยากเล่นเกมสาวม้า <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมไว้เจอกันใหม่ ไลฟ์หน้า เจอกัน